ครับมื้อนี้แม่มีกบกบใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตัวบักเยอะ แม่มาแต่ตลาดได้ยังไม่ได้แม่มื้อนี้
ไม่ได้หยัง
ได้ดอกผักกาดมาครับเพิ่นยังไงผักกาดดอก
กัดหอก
ดอกกะหล่ำ ลวกกินกับป่นนั่นแม่ว่า ของแม่ได้ผักขมครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิออมกบดูครับแล้วมื้อนี้แม่สิเฮ็ดอัน ลาบเทาครับมื้อนี้ นี่ครับต้มกบตัวหนึ่งใส่กับน้ำปลาแดกแล้ว กดออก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  อากาศหนาวๆครับมื้อนี้ ตัวกบตัวแรกที่ผมทายแม่ว่าสิออมใส่ผักกระแยงครับผมนี่ครับแม่ได้ผักกระแยงมา มัดจักบาทแม่ ห้าบาทครับ ใส่ป่นกบได้บ่แม่ ตัวนี้เขาอีตู ตูที่ขาดบ่ได้ครับผักขม แล้วผมเมนูวันนี้ครับผม
แกงใส่หางเลย
แกงเห็ดบดพร้อม
ยังไม่ตดสดน้ำ
ตัดขาก่อนบ่แม่ มันเป็นหยังคือตัดออกแม่
ว่ามันก็หยาบเนาะมันสิกินได้
มันหยาบบ่ อ่อนๆเลยบ่มีบ่ แก้บ่นี่ก็แกงได้บ่แม่อยู่
ก็อ่อนเนาะโอ้ยแก่จั่งใดมันอ่อนเด้อนี่
บ่ เห็ดบดจักบาทแม่
ห้าสิบบาท
สามสิบบาทมาซุปใส่กบนี่แม่นี่แซ่บ
ก็สิลาบเทาแล้ว
บ่ มื้อนี้มีลาบเทาแล้วก็แกงเห็ดบดครับผม รอเบิ่งครับผม นี่ครับแม่ล้างเทามาเรียบร้อยแล้ว จักบาทนี่แม่เทานี่
มันเศร้าบาทบ่บ่
ยี่สิบบาทครับผมขี้ไข่น้ำครับหรือว่าสาหร่ายน้ำจืด นิ่มๆมือเลย กับแม่ที่ลวกดอกผัก กินกับป่นพร้อมครับ กบตัวเดียวเพิ่งใส่ลาบเทาแล้วก็สิป่นพร้อม เสียบพริกครับที่ พริกขึ้นหน่วยงามเลยหน่วยใหญ่งามเลย
อืม
จักบาทนี่แม่ถุงหนึ่งพริก
เก้าบาท
เก้าบาท เดี๋ยวหลายครับ แต่นี้เมนูสดน้ำครับแกงเห็ดบด แกงปาดขาเรียบร้อยแล้ว แกงพอแซ่บๆครับวันนี้ไว้จะสุก ดอกไง สดน้ำ กบต้ม ครับ ตัวเดียวครับผม แม่ผงหมอมาแล้วครับหมอต้มกบ น้ำร้อนๆครับจากน้ำต้มกบ
เก่งแล้วพ่อแม่เพิ่นก็สิ
หั่นพอหมดแม่
อืม มันเหมือนเป็น
ขาดอยู่
มันเหมือนเป็นเส้นเป็นสายอืมขาด
ใส่เนื้ออื่นเลยไหมใส่ปลาทูเลยหลับเท่า
ได้ได้มันคือแนวน่ะมันบ่แซ่บเท่ากบ
กบแซ่บกว่าหมู
เพราะ
ใส่ปลาก็ได้ครับ
ปลาดุกบ้านกบบ้าน
อืม น้ำต้มร้อนๆปรุงมาใหม่ๆเทลงไปครับ น้ำปลาแดก
ฆ่าเชื้อโรค
ก็สิสุก ฆ่าเชื้อโรคแม่ว่าครับ
ถือฮ้อนมันก็
แช่ไปเลยบ่แม่ จีกพริกครับที่นี่ ครัวอีสานเราสิขาดเตา ถ่านบ่ได้ครับเตาฟืนบ่ได้ เฮ็ดกับข้าวมันสิแซ่บแบบบ้านบ้านเราเลย นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าวต่อ โอ้โอ้โอ้
มันก็ได้จี้หั้นจี้นี่ปิ้งหั้นปิ้งนี่
อืม มีแนวปิ้งบ่แม่มื้อนี้
ปิ้งแล้วเฮ็ดแล้วผสมในตู้ ปลาหมึกมื้อนั้นแฟนคลับส่งมาให้
เฮ้ยเมื่อกี้วะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้อยู่พี่แฟนซื้อหน่อไม้มาแกงใส่ปลาหมึกให้ติแม่ อย่าลืมซื้อหม่ำมาให้กินจักมื้อเด้อแม่เด้อ อยากกินหม่ำกับข้าวจักมื้อเด้ออยู่นี่ หม่ำเนื้อวัวแม่แม่ กินกับลูกโดดจั่งซี้พริกงามงามจั่งซี้ครับโอ้ยกับกระเทียมสุดยอด บ่ได้กินโดนแล้วหม่ำ นะครับผม นี่ปิ้งปลาส้มพร้อมครับปลาส้มแซ่บๆครับ มีหลายครับแต่ว่าสิปิ้งตัวเดียว เฮ้ยนักเลงปั้นมาแล้ว กลัวเสียงลมเลยนี่
ว่าย่านบ่ลูกมาลูกมา
อ้อ เฮ้ยหายายตึงแล้วเร็ว
มาให้แม่มาลูกมาพ่อ
เอิ้น
อะไรย่านบ่ลูกโอ้
นั่งลง
แม่สิฆ่ามันดอก
อืม
ยังยังมาไกลลูกกูน่ะเนาะ
อืม
อะไรย่าน
ตอนนี้แม่กำลังเตรียมแนวสิลาบเทาครับขาดอย่างเดียวครับขาดหอยจูบผมมีอยู่แม่
อืม ทั้งมันอยาก
ต้องใส่บักหอยน้ำฟองครับมันแซ่บลาบเทา
ทั้งแม่ยำไม่อยาก เขียว
ตอนนี้มีบักเขือคืนตะไคร้ แล้วก็บักถั่วครับผม
ไปลูกทุ่งเขาเลยแซ่บ
ใส่บักหอยจูบน้ำนี่สุดยอดครบอันบ่มีก็หอยเชอรี่ก็ได้เว้ยขี้กลัวปั้นอ้อ
โอ้แม่แม่บ่ได้ก้อยงัวเด้ลูกหลา
แล้วก็ซออย่างที่นี่ มาทากินเนี่ยหิวเลย
แม่บ่ได้ก้อยงัว
มักกินเนื้อดิบเด้ปั้น
แม่ซอยว่าแม่นแม่น
ใส่ในจานแล้วก็ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วสวยงาม
แม่ซอยบักถั่ว
จริงนี่เบิ่งความครับผมมือคือเบิดแล้ว แซ่บมากแม่จี้กินกับข้าวแซ่บ
เอาขึ้นไปเบิ่งดู
ปิ้งปลาส้มครับรอเบิ่ง กินกับพริกหน่วยใหญ่สิครับสุดยอด อืม กัดกบๆเลยเหรอครับหน่วยใหญ่ แซ่บปลาส้มปิ้งใหม่ๆมันร้อน
ลาบเทาใส่บักถั่ว
อันนี้ก็ลวกผักครับ ลองอีกหนึ่งเมนูครับแกงเห็ดบดสูตรเด็ดกึ่ง เฮ็ดบ่แม่ทำได้บ่
แล้วเยอะแยะแล้ว มันเยอะทั้งแยะด้วย
ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวผม ให้ลูกแซ่บๆ ตำพริก แม่ตำพริกที่ไปจี้มา
ปาดมาเผ็ดคัก กินตาเลียกพอดีเนาะ
ตักออกตัว
พริก พริกยังมาได้หลายกระดอกกระเดีย
บ่เผ็ดดอกพริกอันนี้นะเชียร์รสนะ
โอ้
มันหน่วยใหญ่ซื่อ
กระดาษ
กบบ้านอยู่แม่นี่
กบบ้าน
กบตลาดอยู่แม่
บ่แล้วกบบ้าน
กบเลี้ยงละใหญ่ปานนี้
มัน
บ่
สับเอาอยู่นำป่าเนี่ยป้อง
อืม
มันบกลง
แต่ว่ามันบ่มันเท่ากบตลาดครับ
มันอยู่
มันอยู่บ่
มัน
บางตัวก็มันบางตัวก็
ถ้ามันเข้าไงมันก็มันตัวมันเข้าไงเดะนี่
บ่โอ้มันอยู่ครับมันอยู่ มันออกมาเยี่ยมๆแล้ว กบช่วงนี้เขาง่ายเขาเจ้าขุดเอาตัวแม่เขาเจ้าเฮ็ดคลิปอยู่
อืม เข้าไงเขาเจ้าขุดเอาน้ำปลาเนี่ยป้องมันก็หนองนา อืม
ตำเบิดโตเลยครับเราต้องต้มให้มันเปื่อยๆคุณแม่ต้องต้มโดนๆ ต้มให้เนื้อมันออกจากกระดูกครับตำให้เนื้อมันออกจากกระดูก แซ่บแล้วครับป่นกบซื่อนี่ก็แซ่บแล้วกินกับลวกผัก
มันท้องบอกปลามาปิดให้แหน่ บ่ถึงเอาเนาะ
ผมครับ
ปลายังบ่ได้
ยังพอ
สมงัว ปิ้งแล้วสุกแล้ว
เข้าไปนอนเลยนะเออเข้าไปนอนเลยที่นอนปั้นนั่นน่ะ
นอนบ่ลูก
มาสน มาสน นอนในตะละมังปั้นนะ ผักมาใส่ครับอาทิตย์นี้ผักหอมรวมครับหอมเปรย์ หอมป้อมแล้วก็ต้นหอม บ้านเราเอิ้นหอมบัวต้นหอม
เออพอพี่
ล้างน้ำก่อนครับ
ที่มันให้ก็เสียเอาเนาะ
ล้างน้ำสะอาด หากมันอยู่นี่นะแม่นั่นเอาหากมันออก
ฉันทำการบ้าน อยากทำการบ้าน การบ้านกำลังบัว
นี่ครับลาบเทาใส่กบ ใส่ป่นกบ
ลูกออกมาซ้ำเมื่อกี้ไม่ใช่พักเลย โอ้โห
ใส่น้ำหอมลงไปแล้วครับ
สลายต้องกิน
ที่บอกมาหน่อยมากินอีกได้ไหม เครียดมาหน่อยครับเนาะ แซ่บเพื่อน แม่คนกบก่อน นัวๆเลยแม่ เข้มได้ไหม
ต้องประหยัดต้นกิน
โอ้ยแซ่บเนี่ย ครับเนื้อกบ ที่เป็นป้องเป็นป้องเป็นคอเป็นคอแซ่บครับเนื้อกบ ออกมาแล้วครับหนึ่งยี่ห้อ ถ้าตรงนี้ผมคือรสเฮ็ดยังกินแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บ
แซ่บคือเก่าบ่
อยากก็แต่ข้าว ตั้งแต่โบราณบ่ได้กินเนี่ยบ่ได้กินหมูทุรสเด้อ
อืม
บ่มีพร้อม
แซ่บคือเก่าบ่
ได้กินน้ำปลากาปากบ่แห้งเลยปวดระบาด
<laughs> ปลายังก็แม่แต่ก่อน
กาปลา
ตาปลา เป็นรูปปลาเขาเอิ้นน้ำปลาแล้วบ่เฮ็ดจากปลา
น้ำปลากาปลาเนาะ
อืม
ลูกปลา
แซ่บบ่
จาง
จาง ไม่เอาเค็มอีก น้ำปลามันนิดนึง แล้วมีนักเลงปั้นมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่นี่หาแนวกินอยู่นี่
นี่แม่บ่ได้ก้อยงัวดอกลูก
มองหน้าผู้นั้นมองหน้าผู้นี้อยู่นี่
อยากก้อยงัวว่ะ
แต่ปลาแดกแซ่บนัวลงไปพร้อมครับ
อยากก้อยงัวว่ะ บ่มีก้อยงัว
น้ำปลาแดกครับที่นี่ นัวไปที่นี่ครับ เรียบร้อยแล้วแม่
เรียบร้อยสิต่อยเช้าเด้อ
เทาครับที่นี่ต่อด้วยการลาบเทาเลยครับเพราะมันเป็นเมนูต่อเนื่องกัน
ก็บ่เผ็ดปานใดคือลูกว่า
โอเคของพี่เป็นเคยกินกับส้มกับหยังอยู่ เผ็ดหน่อยก็ซุ่มปุ่มๆนิดหน่อย ครับตักป่นกบมาใส่ แข็งๆเลย เค็มอยู่เด้อแม่น้ำปลาแดกก็เลย
ที่หมอปากแม่
ส่วนนี้ก็เซตเป็นป่นกบครับนี่ จ้ำครับ แซ่บ เอาเดี๋ยวเมนูนะครับ ตัวตะไคร้เกลือคืนต้นหอมลงไปครับ แซ่บน้ำถั่วหอมหินๆเนี่ยมะเขือคืน ตะไคร้พร้อม
ต้นเอาแม่น
เพิ่มอีกชูรสแค่นี้ครับ นี่นะครับลาบเทา ยอด ครับแต่หัวหอย
มันคนก็จะเป็นผักเขียว
เพราะว่าพดผักเขียวครับเพราะว่า
สาหร่ายทะเลเนาะ
ทะเลให้น้ำจืดเด้บ้านเรา
อืม
ผู้ใดเอามาปล่อยที่แรกไงเท่า
มันเกิดเองเนาะ
เกิดเกิดเองบ่
โอ้ยพ่อแม่พากินไป
ผู้ใดพากินที่แรกเอามากินได้นี่
แซ่บเนาะ
Luk Esan
ปลาแดกแซ่บเนาะที่เพิ่นอุ้มซิมันกันน่ะ
เขาผู้แก่นั่นล่ะ
เขาจะว่าเข้มในปากแม่ว่าผู้บ้านก็เด้อ บ่ยังคมปรุงหม้อเลยอันนี้
จางอยู่แม่
ปลาแดกแซ่บเนาะใส่ให้น้ำปลา
หัวจะไปหาใส่ปลาแดกสดดิ
หึ
ใส่ทั้งสองเลยใส่แห้งหน่อย
แล้วว่าแล้วแต่ใส่ปลาแดกสด
ปลาแดกสดตั้งแต่ปลาแดกต้ม พ่อใหญ่อันนี้ พอแล้วบ่เอาข้าวคั่วใส่บ่
ใส่ข้าวคั่วครับบ่
ว่าตัวหน่อยนั่นบ่ใช่ได้
ใส่ข้าวคั่วน้ำครับมันจะเป็นลาบได้
มันจั่งหอม
อืม
อืมโลดบ่บางคนใส่ฮอดบักนาว
แม่น
ยามมีอะ
บ่ผิดดอกแล้วแต่คนมัก
ยามมีเอาบักนาวมาโลด
คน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  สดออกมาที่
แซ่บเลย
อืม ชิมก่อนครับ เอาผักขัวขึ้นเลย แซ่บมากนัวดี ครับแม่ แกงเห็ดบดแล้วครับ
Luk Esan ไป
แม่เอาขามใส่แล้ว ขามเปียกด้วยครับนี่เด้อ
ไป
ขามเปียกอยู่ ขอนึงครับสองขอนี่แหละ
โอ้ย
ใส่น้ำนิดหน่อยป่ะแม่
พอแล้วน้ำพอ
ใส่น้ำซ้ำนี่นะครับเด้อแกงเห็ดบด มันสิมาออกมาเองป่ะแม่
อืม
สิมีน้ำออกมาจากเห็ดครับ
อืมละลายไปพอดี
รอเบิ่งสิเป็นตามเงินบ่ บ่เผ็ดปานใดเด้อถ้าแซ่บมากครับ
เจ้าเฮ็ดหลายมันสิกระเพาะ
แม่เอาพริกไปใส่แกงเห็ดแล้ว เดี๋ยวผมข้าวซิมมันอยู่ ลาบเทา ก้อยปลาซิวเข้ากัน
ต้องกินหนังมาแล้วแซ่บเลยบัดนี้ ต้องกินหนังแซ่บแล้ว
อื้อหือ จ้าครับผม เป็นยังไง
ว่าพอดี
แม่ก็ตำพริกมาลงจักหน่อยบางอย่างแม่นอยู่แม่ ครับพริกแม่คนแล้ว ปลาแดก ปลาแดกปลาหน้ามาใส่ไปที่นี่
แกงเห็ดนี่บ่ต้องใส่ปลาแดกหลาย
บ่ต้องใส่ปลาแดกหลายแม่ว่า
อืมบ่คือแกงหน่อไม้เนาะ บ่มักบ่มักปลาแดก
เราเบิ่งครับใส่หยังแหน่
เห็ดเห็ดมันบ่มักปลาร้า
น้ำปลาชูรสมาที่นี่ ตามสูตร
แต่มันจะเข้ม อืมเดี๋ยวบอกขาวมาใส่
เสร็จเรียบร้อยครับพอมันเดือดบ่ได้เพิ่มน้ำแม่นบ่แม่น
อืม
น้ำออกมาเองครับ รส สุดท้ายแม่ก็เติมแค่ผักอีตู่แค่นั้นครับ สดร้อนๆที่นี่โอ้ย ใส่น้ำอีกแหน่แม่งได้สดไหม
อืมนี่ก็สดไหวบ่
บ่ หลายบ่น้ำจัง
มันเข้มก็เพิ่มหัวใส่เอาเฮ็ด
ถ้ามันเค็มยังเพิ่มน้ำครับถ้ามันจางก็พอแม่ปิ้งปลาส้มนะครับที่นี่ ห่อใบตองนิดหน่อยหนังเนื้อมันสิบ่ติดมีหีบครับ แซ่บพร้อม ปิ้งมันสุกๆครับผมกินกับพริกหน่วยใหญ่ๆโอ้ยสุดยอด แซ่บที่สุดแล้วครับปลาส้ม